สวัสดีแฟนคลับทุกคนนะคะ ก่อนอื่นต้องขอโทษด้วย เพราะว่าช่วงนี้สไตล์หายหน้าไปนานเลย ก็เพราะสไตล์เดินทางค่ะ วันนี้เป็นวันแรก สไตล์จะเดินทางไปที่เทมปุระปารี เป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศอินโดนีเซียนะคะ แต่เราจะมาพักที่เกาะ bali ก่อน อากาศโดยรวมที่เกาะ bali ร้อนมากเหมือนเมืองไทยเราเลย รู้สึกถึงคิดถึงบ้านทันที การต่อเครื่องเครื่องบินที่สองเราต้องรอเป็นเวลา หก ชั่วโมง เราก็เลยมานอนโรงแรมก่อนเพื่อพักเหนื่อยนะคะ เราได้จองเป็นห้องสวีทนะคะ เพราะว่า เอ่อจะได้เด็กๆจะได้นอนได้ด้วยนะ เขามีเตียงเสริมให้หนึ่งเตียง เขามีขนมต้อนรับด้วย
Do you like here? Bar? Mm. Free drink or not? <laughs> Too sour. Oh, wow. Nice, comfortable bed.
ส่วนตัวสามีและเด็กๆชอบมากค่ะ
Bathroom here, big bath. Mm, bathroom. Mm. Shower. Mm, shower. Nice bed.
พอเราจัดของจัดอะไรเสร็จเราก็ไปกินของฟรีกัน
Hi there.
เขามีให้เครื่องดื่มต้อนรับนะคะ
Here.
เป็นพวกขนมแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆกินฟรีหนึ่งมื้อค่ะ
Free day. What's it? What's the melon? This one? Cake. Croissant.
ขนมเค้กของประเทศ bali รู้สึกอร่อยเหมือนเหมือนขนมเค้กบ้านเราเลย คิดว่าแอบเหมือนชิฟฟ่อนเผือก แอบมาดื่มเบียร์แก้ร้อนเย็นๆไปหนึ่งแก้ว แล้วก็พากันเดินชมโรงแรมแป๊บหนึ่ง
ก็ไม่ได้
ช่วงเย็นๆเพื่อนสามีก็มารับพากันไปทานข้าว เขาพาเราไปที่ทะเลแห่งหนึ่งสวยมาก อาหารทะเลก็สดอร่อยสะอาดค่ะ
Walking. Come here. Where we where we are? A beach. Where we in Bali. Oh, look. Six o'clock. At the beach at Bali at six o'clock. Wow, so nice. Now the prawn.
เราก็สั่งกับข้าวทะเลมาหลายอย่างเลย
Wow.
มี
Yeah, fresh one.
กุ้งเผา
I love it.
หอยนางรม
Thank you.
หอยนางรมนี่สาวต่ายสั่งมากินคนเดียวเลย
There.
กะของมันมักเนาะจ้า สั่งปลาปิ้งมา เพื่อนโรเบิร์ตเขาก็จะ สั่งเป็น
And wow, this fish
ปลาหมึกย่าง แล้วก็กุ้งมังกร
have a grill. The grill looks like it. Uh, what is that?
กุ้งเผาคนละ
Chili
หนึ่งกิโลค่ะอร่อยกุ้งเผา
and salt. Oh, so cool.
คนบาหลีแปลกมาก เอาข้าวเจ้ามากินกับ ซีฟู้ด
Uh, in big, big.
อันนี้ข้าวเป็นแถมนะคะ ฟรีไม่ได้ซื้อ
Yeah. So too. Yeah. Yummy.
เราต่ายก็จะลองกินกุ้งก่อน กุ้งเขาย่างได้สวย สดสะอาด แต่ว่ารสชาติออกจะจืดจืด ไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่ น้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาก็จะเป็นแบบต้นหอมสับ ใส่เกลือ ใส่พริก ไทย
Can I try the prawn?
ใส่พริกนิดหน่อย อืม คือแบบไม่อร่อยเลย บ่แซ่บบ่แซ่บ แต่ว่าติดใจหอยนางรมสดสะอาด แซ่บจ้ะ ใส่แต่บักนาวบีบแค่นั้นแหละ ถูกใจสาวต่าย อิ่มแล้วก็กินค็อกเทล ลองไอแลนด์ล้างปาก พอกินอาหารเสร็จก็มีวงดนตรีมาเล่นให้ฟังด้วย วันนี้ลาไปก่อนเหนื่อยแล้ว กินข้าวเสร็จก็จะพากันไปนอนแล้วค่ะ เจอกันพรุ่งนี้เด้อ เจอกันมื้ออื่นจ้าพี่น้อง ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย